สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมพื้นที่ที่ปลูกป่าฝั่ง ตะวันตกของที่ดิน จะสังเกตเห็นว่าปลูกมาสี่ปีแล้ว ก็ต้นไม้ก็ยัง บางส่วนก็ยังอยู่ได้แค่นี้ แค่ แค่หัวเองรอเมตรสักเมตรเจ็ดเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเซนเอง ประมาณได้แค่นั้น แต่ก็จะมีส่วนที่สูงอยู่บ้างเอ่ออย่างริมขอกต้นนี้นี่ไม่ใช่ของของในพื้นที่อ่าของอีกที่หนึ่ง ต้องต้องเป็นต้นที่อยู่ด้านในอ่าต้นด้านในก็จะสังเกตเห็นว่า มันก็มันก็มีส่วนบางโซนที่สูง แต่บางโซนที่ถัดออกไปทางริมทางขอบทางนู้นก็ก็ยังต่ำเตี้ยอยู่เหมือนเดิม ไม่รู้เป็นเพราะต้นพันธุ์ไม่ดี ดินไม่ดี หรือว่าน้ำเยอะไป หรือยังไงไม่รู้ทำให้เจ้าของที่ อาจจะเปลี่ยนใจ สำหรับฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่าเขาก็มีไอเดียว่าเขาอยากจะไปปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวปลูกอ้อยปลูก สวนยางเอ่อ ทั้งที่ตรงนี้เป็นที่ที่ ที่สูง ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝนแปดแดดสีเป็นภาคใต้ก็จะปลูกยางก็ ก็ไม่รู้เขาอยากปลูกก็ปลูกก็ จะบอกว่า ก็เสียดายเพราะว่าในพื้นที่บางส่วน บางต้นมันก็สูงดีใหญ่ดีที่สูงดีใหญ่ดีก็ ก็น่าจะเป็นกฐินเทพานี่ละมั้งเนี่ยโอ้โหก็ ก็สูงถ้าเอาพื้นที่ฝั่งตะวันตกออกก็ต้องบอกเลยว่า น่าเสียดายน่าเสียดายมากๆก็แต่ก็สี่ปีห้าปี มันไม่มันไม่โตอย่างที่อย่างที่คนอื่นเขาโตกันก็ เขาก็เขาก็เขาก็ถอดใจเอาง่ายๆเออนะต้องบอกกันตรงๆว่าก็ถอดใจ อืมก็พามาชมเอาไว้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นอ้อย ใครจะเป็น เออก็จะเป็นสวนยางไปเออไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่าเออไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ได้แต่ดูเออต้องบอกว่าก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาพามาชื่นชมก่อนว่าก่อนมันจะจากเราไปก่อนจะอำลาเป็นอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะทำหมดในคลิปของการปลูกป่า ของพื้นที่ ในฝั่งตะวันตกถ้ามันยังอยู่ได้ก็ ก็ดี ส่วนต้นตรงกลางตรงนี้อันนี้เป็นต้นต้นเดิมต้นต้นไม้ยืนต้นต้นเดิมของเขา นอกนั้นก็อย่างที่เห็นนะมันก็ นะมันก็ได้ประมาณหนึ่ง มันก็มีส่วนที่โตนะอย่างเนี้ยนะที่นี่เขาปลูกต้นสักซะเยอะเนี่ยต้นสักก็ก็สูงสูงอยู่ก็เยอะอยู่อ่าดูแล้วก็คันไม้คันมืออยากเข้ามาเคลียร์พื้นที่อยู่เหมือนกันก็ขยายพื้นที่ออกซะหน่อย เพราะมันสูงบางส่วนมันสูงแล้วก็อยากจะขยายให้มันกว้างออกมันจะได้โตได้ไม่งั้นมันก็แน่นอยู่อย่างนั้นมันก็ มันก็โตสูงเป็นไม้จิ้มฟันอยู่ <laughs> คนไป work ใช่ไหม อันนี้สังเกตเห็นว่า ฝั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังดีหน่อยก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่มันก็แต่ว่ามันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะตรงส่วนตรงเนี้ยแต่เมื่อเราขยับออกมาทางนี้เนี่ยอย่างสังเกตเห็นว่า แถบทางนี้นี่ เตี้ยเลยเตี้ยเลยจริงๆเตี้ยเลยจริงๆก็ได้แค่อย่างนี้เองเนี่ย โซนตรงนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำ เอ่อเวลาหน้าฝน น้ำมันจะมาเยอะลงเยอะก็ ส่วนที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชื้นแฉะสนักมันก็เลยเขาก็เลยบอกว่ามันมันเลยไม่โตเพราะมันเป็นที่ชื้นแฉะเออแต่พอถัดออกไปเนี่ยพอถัดออกไปทางนั้นน่ะกฐินเทพาอย่างเงี้ยเนี่ยนะอ่าเนี่ยเนี่ยกฐินเทพาอย่างเงี้ยสูงเนี่ยไม่ได้มันได้อยู่นะอ่าอันเนี้ยทางเนี้ยได้พอถัดออกไปหน่อยเดียวเองพ้นพื้นที่ชื้นแฉะตรงโซนตรงนี้ไป ผมมางงตกลงพี่ก็อยู่ใกล้พี่ชื้นแฉะนะมันก็ไม่น่าเชื่อ ก็เอาเขาว่าแฉะก็แฉะเออผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่นะต้นต้นต้นไม้กับกับพื้นที่เนี่ยนะก็ก็ได้แต่ดูอ่าเฝ้าดูอ่าก็มามาให้ดูว่าเออถ้าเป็นกฐินเทพาต้นนี้ก็ เนี่ยสี่ สี่ปีเหมือนกันปลูกพร้อมๆกันนะแต่ต้นนี้มันไปริ้ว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 ขึ้นไปข้างบนนู่นเลย สูงมากแต่ว่าต้นอื่น ปลูกพร้อมกันทำไมพี่ไม่โตผมถามจริงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออนะมองย้อนกลับไปก็ยังเห็นว่ากฐินเทพาทางนั้นน่ะสูงเพราะแต่ต้นสักก็ยังเตี้ยกว่าเลยเออเพราะว่ากฐินเทพาโตเร็ว ก็โตเร็วก็เข้าใจได้นะพี่แต่ว่าอืมแต่แต่ทางนี้มันไม่โตเนี่ยผมไม่เข้าใจ ทำให้เจ้าของที่ถอดใจเอออาจจะถอดใจได้เออท้อแท้เออ เออถ้าพี่ไม่โตพี่ต้องตายนะบอกก่อน <laughs> อยากจะบอกต้นไม้แบบนั้นเลยถ้าพี่ไม่โตเดี๋ยวพี่ต้องตายนะผมจะบอกให้นะเจ้าของที่เขาจะไม่เอาพี่ไว้ไงตอนนี้นี่แหละเพราะพี่ไม่โตนี่แหละเออไม่ได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ ไม่ได้ตัดหญ้าก็เลยพาเข้าไปดูข้างในไม่ได้พามาดูติดขอบนอกโอ้ขอบนอกเออมีพี่เขาเขาเขาตัดหญ้าทางไว้ก็เลยเดินได้ เออสังเกตว่าพอพ้นกฐินเทพาทางนี้มาเนี่ยต้นใหญ่ต้นนี้เนี่ยนะที่ตัวสูงๆเนี่ยนะ เออพอพ้นมาก็อืม ก็ไม่รู้โซนนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะเนี่ย ดินไม่ดีหรือต้นพันธุ์ไม่ดีจะพูดว่าดินมันมันทั้งแถบเลยเนี่ยทั้งแถบเลยเป็นเป็นโซนเลยนะพอเป็นผมเหมือนพูดเหมือนเป็นโซนนะโซนตรงนี้อาจจะดินไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้นะอ่ามันก็จะแบบ ไม่ค่อยงามเออมันไม่ค่อยงามแต่ถามว่ามันตายไหมไม่นะมันก็ มันอาจจะอีเรื่อยเฉยแฉะมากไปหน่อยเออพี่ไม่โตเดี๋ยวพี่ตายนะบอกมันอย่างนี้ไปก่อนโอเค <laughs> เอามาดูต่ออันนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเออทางนี้โตนะอ่าทางนี้โตอ่าจะดูเห็นเห็นต้นต้นสักนี่ค่อนข้างสูงนะอ่าพอถ่ายมาดูข้างล่างนี่ ก็โอเคนะพอพ้นโซนตรงนั้นมาก็เออทางนี้สูง ทางนี้ผมว่าดินมันคงใช้ได้หรือไงผมก็ไม่เข้าใจหรือไม่โซนอุ้มน้ำหรืออะไรอ่าก็จะเป็นพวก ที่นี่เขาเน้นต้นสักซะเยอะอ่าเน้นสักจะเห็นสักเยอะเห็นกฐินเทพา เอ่อ มีอะไรอีกอย่างนอกนั้นก็มาฆ่าประดูนี่ กระหลองกระแหลง <laughs> มันสู้เขาไม่ได้นะแล้วก็จะมีต้นจามจุรีบ้างนิดๆหน่อยๆแซมๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ เห็นบอกจามจุรีไม้โตเร็วสู้ไม้สักยังไม่ได้เลย <laughs> ผมไม่เข้าใจ เพราะเออผมเออปลูกแล้วผมก็แปลกใจได้หลายๆอย่างนะอ่าแล้วก็เอาช่างมันเถอะแล้วก็พามาชื่นชมดู ก่อนที่มันอาจจะลาจากอ่าพูดก็พูดกันตรงๆไม่ได้ออมค้อมเลยอ่าอาจจะได้ลาจากนะก็จะสังเกตเออมันก็สูงนะโซนทางนี้สูงก็หวังว่า เจ้าของที่คงจะไม่ จะไม่จะไม่ถอดใจกับส่วนโซนโซนทางวันทางทางทางฝั่งตะวันตกทางนี้เออแต่ทางตะวันออกก็แน่นอนอ่ะโดนแน่แน่ <laughs> ผมบอกก่อนเลย โดนแน่แน่เขาเขาบอกเขาจะเอาเนี่ยนะ ทำไงได้ล่ะอืมก็เนี่ยสังเกตเห็นกฐินเทพาทางนั้นก็ก็สูงนะอ่านี่สูงใหญ่ใช้ได้เลยต้นทรงต้นสักแถวนี้ก็โอเคนะเป็นโซนทางนี้มาทางนี้มานี่โอเคนะพอไล่มาถึงทางนี้ปั๊บ อ้าวทำไมพี่เตี้ยอีก <laughs> จะสังเกตได้ว่าเออมัน นะอืมจะบอกหญ้ามันหงำอ่าถ้ามันหงำไม่เห็นมันหงำทุกต้นต้นมันบางต้นมันก็สูงนี่หว่า <laughs> จะพูดมันหงำแล้วก็ไม่ก็ไม่ได้สักเต็มปากเต็มคำมันก็พูดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าทางนั้นทางทางด้านหน้าหน้าทางนั้นน่ะสูงนะแต่พอพอถัดมาถ่ายแถบทางนี้ เหมือนที่มันต่ำแล้วพอหน้าฝนแล้วมันแฉะ พอแฉะปั๊บมันไม่โตมันมันก็ไม่ค่อยโต แล้วก็บอกมันไว้เลยเดี๋ยวไม่โตเดี๋ยวตาย <laughs> อ้าวอันนี้ก็มาสุดพื้นที่ของเขาประมาณนี้ที่เขาปลูกป่าในฝั่งตะวันตกก็เอามาให้ดูชื่นชมกัน ประมาณ นี้แหละ